คือตอนนี้ทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือว่าเป็นหน้าหล่อเพราะมันหล่อมากๆคือหน้ามันมีความคมเข้มแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วเราก็พามาชมในรถตัวใหม่ของเรานะคะกับ Revo Z Edition ตัว Euro 5 นั่นเองนะคะเดี๋ยวให้คุณเอ็มแนะนำดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปดัดแปลงแต่งอะไรได้บ้างค่ะ
อืม
เอาจริงต้องแรกเริ่มก่อนเลยคือด้านหน้าของเขา
ค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือว่าเป็นหน้าหล่อเพราะมันหล่อมากๆคือหน้ามันมีความคมเข้มแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผมชอบตรงในส่วนของตัวกระจังหน้า
อืม ค่ะ นี่
กระจังหน้าเนี่ยเขามีความใหญ่กว่าเดิมแล้วก็พอมันเป็นเหลี่ยมแล้วก็เป็นรังผึ้งเนี่ยมันทำให้ดูรู้สึกว่ามันแบบมันดูล้ำสมัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ความเหลี่ยมของตัวพวกเส้นสายต่างๆเนี่ยผมว่ามันทำให้ดูมันมีความบึกบึนดุดัน
ค่ะ อืมค่ะ
มีความแบบเฉี่ยวแล้วก็คมเนาะ
ค่ะ
ใช่ทำให้เวลานำไปแต่งเนี่ยมันแต่งง่ายอย่างคันนี้เนี่ยคือง่ายๆเลยคือเปลี่ยนแค่ฝากระโปรงนะครับแล้วก็มีการจัดทรงนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับแค่นี้ที่ถือว่าหล่อเลยอันนี้คือ
อืม
อืม
เป็น step เริ่มต้นที่แบบว่าสามารถที่จะแต่งได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับก็คือแนะนำอ่ะส่วนใหญ่ผมว่าถ้าเกิดการแต่งเนี่ยถ้าแต่งมากเกินไปบางทีตอนเอาไปใช้งานก็จะใช้งานยากนิดนึง
ค่ะ อืม อืมใช
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายแต่งสายโชว์มีรถหลายคันก็ไม่ว่ากัน
่ ค่ะ อืม
นะสมมติใครที่บอกว่าอยากที่จะใช้รถคันเดียวแล้วแบบจบทุกอย่าง step เนี้ยผมว่ากำลังสวยเลย
อ
นะครับไม่ต้องทำอะไรเยือะแล้วก็เวลาเข้าสู่บริการมันก็ง่ายด้วยครับ
ม
อืม
ก็คือ ใครที่แบบว่าเริ่มแรกที่จะแต่งรถเนาะก็ทำอย่างที่คุณเอ็มบอกนะคะก็จะแบบว่ากำลังพอดีพอดีเนาะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้นั่นเองนะคะแล้วสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะแต่งในส่วนของล้อแม็กด้วยค่ะคุณเอ็มแนะนำนิดนึงได้ไหมว่าแบบควรที่จะเป็นแบบไหนดีที่มันจะเข้ากับรถคันนี้อะค่ะ
อ่า
ก็คือล้อแม็กครับโดยทั่วไปปัจจุบันเนี่ยที่เขาเปลี่ยนกันอ่ะเขาจะเปลี่ยนไซส์ขอบ
ค่ะ
18เพราะว่าด้วยซุ้มของตัว
อืม
Revo เองอะครับก็คือจะเป็นซุ้มที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ
นะครับพอใส่ 18 เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเต็มซุ้มพอดี
อ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ืม
offset ด้วย
ค่ะ
คือ offset เนี่ยปัจจุบันก็จะมี offset ที่แต่งกับ Revo สวยๆเยอะนะครับแล้วก็
อืม
Revo จะมีโป่งที่ค่อนข้างใหญ่
อ่า
หรือว่าเขาเรียกว่า wide body มันก็เลยทำให้พอใส่ล้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยล้อมันไม่หล่นไม่โดนตำรวจจับอันนี้คือแบบเป็น
ใช่ ค่ะ
step ง่ายๆที่เราจะแต่งแล้วก็ในเรื่องของยางเราเลือกได้ว่าอยากจะได้ยางบางแบบนี้หรือว่าจะเป็นยางหนาบางคนบอกว่าแบบบางทีที่บ้านอาจจะแบบเจอลูกระนาดเยอะหรือว่าแบบถนนที่บ้านแถวบ้านอาจจะไม่ได้เรียบอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ยางหนากว่านี้ก็จะทำให้สามารถจัดทรงได้ง่ายพอสูงหน่อยก็จะขับได้สบายๆขึ้นแต่จริงๆทรงเนี้ยที่ทำมาเนี่ยก็คือไม่ได้โหลดเตี้ยอยู่แล้ว
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
ระยะ clearance ใต้พื้นท้องเนี่ยก็คือมันสูงอยู่แล้วอันนี้สามารถไปได้ทุกที่อยู่แล้วครับอันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
step เริ่มต้นส่วนในเรื่องของพวกสีล้ออะไรต่างๆอันนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบ
ค่ะ
ก็คือต้อง match กับตัวรถว่ารถเราสีนี้
อืม
เราอยากจะได้สีไหนอย่างสมมติถ้าอยากคุมโทนอาจจะไปในทิศทางสีเดียวกับตัวรถ
อืม
แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอยากให้ล้อเด่นๆไปเลยจริงๆผมว่าการตกแต่งเนี่ยมันไม่ต้องไปสนใจใครก็ได้เอาความชอบของตัวเอง
อืม
อยากที่จะเด่นก็ กัดฟันแล้วก็เด่นไปเลยเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นเทรนด์ใหม่มาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ประมาณนั้น
ใช่
ใช่การตกแต่งรถก็คือไม่มีถูกไม่มีผิด
ค่ะ
เอาแบบที่เราชอบดีกว่าเพราะอย่างรถผมเองเนี่ยบางทีตอนเราแต่งมาใหม่ๆอ่ะคนก็จะบอกว่าทำไมถึงมีคิ้วทำไมถึงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มชินตากลายเป็นว่าทุกคนก็จะมาถามแล้วคิ้วซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่นะครับ
มันก็จะดูสวยไปเองยิ่งแต่งก็ยิ่งสวย
ใช
ใช
เนาะ
่
่แบบมันไม่เหมือนใครอ่ะ
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่าให้ลำบากเราแล้วก็อย่าให้ลำบากเพื่อนร่วมทาง
อืมใช่
อย่างเช่นสมมติลำบากเราคือถ้ามันเตี้ยจนเกินไปเราขับก็กระแทกนั่งไม่สบายอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
ก็ต้องจูนให้มันเหมาะสมกับตัวเราหรือลำบากเพื่อนร่วมทางก็คือว่าบางทีเราอาจจะเตี้ยจนแบบไปทำให้ถนนพังหรือว่าบางทีเราเตี้ยแล้วเราขับช้าคันอื่นเขาขับลำบากอะไรเงี้ยเราก็เอาแบบพอดีพอดีอะไรประมาณนี้
อืม ใช่แล้วและที่สำคัญนะอย่างที่บอกว่าซุ้มล้อเขาเนี่ยทำมาโป่งขึ้นก็ถูกกฎหมายด้วยนะ
ใช
ใช่
่
เป็นมิตรกับคุณตำรวจอยู่นะ
อ่า
<laughs> เนาะ
นะครับแล้วก็พอล้อมันไม่ล้นนะครับพอเวลาเราขับเนี่ยเจอน้ำเจอฝนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ดีดสะบัดออกไปข้างนอกแต่ถ้าล้อเราล้นเนี่ยบางทีมันดีดออกไปเนี่ยบางทีมอไซค์ขับตาม
ค่ะ อ่า
อ่า
มันก็จะแบบอันตรายกับเขาด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อใช่แล้วนะบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะแบบแต่งแล้วก็ลืมคำนึงถึงเพื่อนร่วมทางร่วมถนนไปด้วยเนาะอันนี้ก็คิดมาให้แล้วว่าประมาณนี้กำลังดีเนาะใครที่แบบว่ากำลังจะแต่งรถนะก็
เออ เออ
ฟังอย่างที่คุณเอ็มพูดนี่ก็คือแบบว่าถูกต้องเลยเนาะน้องเยล
ถูกต้องทั้งฝากระโปรงหน้าหรือไม่ก็ล้อแม็กอะไรเงี้ยคือแบบมันเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมทางจริงๆนะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ก็เดี๋ยวเก็บภาพ ให้ดูเนาะว่าแบบว่าพอแต่งแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหม่คะนี่ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยเพราะรถเขามีมาให้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช
ใช่
งั้นอันนี้คือเดี๋ยวจะให้คุณเอ็มไปพักแล้วจริงๆเนาะอ่ะเดี๋ยวต้องขอขอบคุณคุณเอ็มอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ขอบคุณนะค
นะคะ
ครับ
ะ
อย่าลืมไปติดตามเพจเราแล้วก็เพจของคุณเอ็มด้วยนะคะรถซิ่งไทยแลนด์นั่นเองค่ะ
ค่ะ